ประเภทสองนะเรา เย็บไลฟ์ เอาของน้องมาก็
เดี๋ยวเวลาครับเนาะเนื่องจากตอนเช้าเนี่ยเราฉีดวัคซีน
ทำไมไม่กลัวคะ
หรือรอสังเกตอาการหากนะครับจากไลน์หมอพร้อม ใช่ครับอ่าอันนี้แคปหน้าจอหรือว่าแล้วก็อ่าถือว่าเป็นข้อมูลส่วนกลางเช็คได้ทั่วประเทศพร้อมเลยว่า ฉีดวัคซีนครับไม่ต้องกักตัวอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือวิธีที่สองวิธีที่สองสามารถแจ้งความประสงค์นะครับอ่าได้ที่รพ
กัญญาขันมณี
อ่า อยู่บ้านไหนคะคุณแม่
อยู่บ้านเวียงทอง
เวียงทองใช่ไหมคะ อายุเท่าไหร่คะคุณแม่คะ
อายุหกสิบแปด
หกสิบแปดนะคะ ค่ะ แม่อยู่เวียงทองนะคะ
อยู่เวียงทองอยู่ อยู่เวียงทองอยู่หมู่สองทองเกต
อ๋อ ค่ะ
จ้ะ
คุณแม่อายุเท่าไหร่นะนะคะ
ตอนนี้มันหกสิบแปดเต็มอ่ะ
หกสิบแปดเต็มนะคะ
ประมาณหกสิบเก้าว่างั้น
โอเคค่ะ ให้ประชาชนฉีดยา
เอ่อเชิญชวนให้ ญาติญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรก็ดี ก็มาฉีดซะจะได้ปลอดภัยไปไหนก็จะได้ สบายสบายจะได้ไม่ต้องเป็น อะไรติดมา
คุณแม่
จ้า
คะ
กัญญาขันมณี
คุณแม่ เข็มแรกอะไรคะ
ชิโนฟาร์ม
ชิโนฟาร์มใช่ไหมคะ อันนี้อ่าห่างกัน กี่เดือนคะคุณแม่ ห่างกันสามอาทิตย์นะคะคุณแม่ค่ะ ค่ะ
มันมันมันจะเคิมเคิมนิดนิดเข็มแรกแต่ว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรอันตราย
อืม
มันปกตินิดนิดอ่ะ
ค่ะ
เคิมเคิมอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
แต่นิดเดียว
ค่ะ แต่ก็ใช่ไหมคะคุณแม่
จ้าจ้า
แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมคะ อ๋อ
ใครที่ฉีดวัคซีน อ่าซิโนฟาร์มก่อนนะครับ
อ่าฮะ อะไรนะ
ข้อมูลนะครับเนาะอ่าแล้วก็ดูข้อมูลการรับของท่านนะครับเนาะจากแอปหรือแอปอ่าไลน์หมอพร้อมได้เลยนะครับตัวนี้เป็นข้อมูลส่วนกลางนะครับที่กระทรวงสาธารณสุขนะฮะออกให้นะครับสามารถแคปหน้าจอและถ่ายสำเนานะครับรับรองสำเนาถูกต้องได้เผื่อในกรณีนะครับอ่าบางท่านต้องเดินทางข้ามจังหวัดเนาะแล้วใช้ใบตัวนี้นะครับ บอกว่าเราฉีดวัคซีนครบสองเข็มละไม่ต้องกักตัวนะครับเกินสิบสี่วัน ไม่ต้องกักตัวละนะครับ หรือบริษัทบางที่นะครับ อ่าขอข้อมูลเกี่ยวกับการ หรือจะลองโหลดแอปพลิเคชัน ดูก็ได้อ่าถ้ามีปัญหายกมือถามเจ้าหน้าที่เราอาจจะลองอ่ามีเจ้าหน้าที่ช่วยทำดูนะครับเนาะแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาท่านเผื่อ จะต้องการจะใช้ลองโหลดที่ไหนก็ได้เนาะเนาะสมมติเจอด่าน นะครับได้นะครับ
ห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับ
ค่ะ
แล้วก็ตอนบ่ายมีของพระภิกษุเป็นซิโนฟาร์มเข็มที่สองเนาะเจ็ดสิบสองรูปแล้วก็
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายที่เข้ากลุ่มที่เข้าถึงวัคซีนยากเนี่ยที่ลงทะเบียนไว้อีกประมาณห้าสิบคนซิโนฟาร์มพระราชทานเข็มที่หนึ่งอีกประมาณห้าสิบคนครับโดยรวมก็ประมาณหกร้อย
อืม
หกร้อยหกสิบเก้า หกร้อยเจ็ดสิบคน
วันนี้ใช่ไหมคะ
ในสำหรับวันนี้
อ๋อสำหรับวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับสำหรับวันนี้
อ่า แล้วทีนี้เอ่อเดี๋ยวจะรบกวนสอบถามนิดนึงเนาะว่าที่ผ่านมาแล้วคะท่าน ที่ผ่านมาตอนนี้ของเด่นชัยเราเนี่ย
ประมาณ
กี่เข็มแล้วคะท่าน
อ่าหมื่นกว่าหมื่นกว่าเข็มแล้วครับแต่ถ้ายอดยอดจริงๆเต็มๆเนี่ยต้องต้องเช็คให้อีกทีแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วประมาณหมื่นกว่าละ
หมื่น ยอดอัน เดี๋ยวเดี๋ยว ได้ค่ะ ได้ค่ะ งั้น